ปรัชญาจิตวิทยาต่างๆมันดับทุกข์ไม่ได้หรอกมีแต่การประพฤติปฏิบัติเท่านั้น ฮะ ทางอื่นไม่มีหรอก อย่ามาพูดเลย นอกจากศีลสมาธิปัญญาหรือมรรคที่พระพุทธเจ้าพูด ฮะ ถ้าเขาไม่ถึงอธิศีลที่จิตอธิปัญญาไม่รู้คุณค่าของศีลของธรรมหรอก ฮะ ไม่ว่าจะจบปริญญาไหนอะ ฮะ ทำไมเอาไปเรียนข้างนอกอ่ะมันไม่จบหรอกไปวิพากษ์วิจารณ์สิ่งข้างนอก ฮะแต่เรียนธรรมะฝึกธรรมะปฏิบัติธรรมะมันมาวิพากษ์วิจารณ์เรื่องตัวเอง ฮะมองสู่หัวใจตรงนี้มองอยู่ในกายเนี่ย เราจะเห็นว่าความดีความชั่วมันไม่อยู่ที่ไหนแล้วมันอยู่ในใจตรงนี้ มันไม่ได้อยู่ที่คนอื่นหรอก ฮะ ใครล่ะ สร้างให้ตัวเองเดือดร้อนถ้าไม่ใช่ความคิดเรา ฮะ พอใจมั่งไม่พอใจมั่งเหมือนคนบ้านะ ฮะ หลงโลกหลงสงสารอยู่เงี้ย น่าเวทนานะ แต่ก็ชอบอวดนะไม่มีดีมันก็มาชอบอวดดีเนี่ย ฮะถ้าคนมีดีเขาไม่อวดหรอก ฮะไม่ใช่นายกรนะนายกรนะมีดีเพื่อนหลวงตาเนี่ย นายกรมีดีวะ มันชื่อกรแต่นามสกุลมีดี ก็เลยเป็นนายกรมีดี ฮะ เพราะฉะนั้นธรรมะเนี่ย มันเป็นเรื่องพัฒนาจิตพัฒนาสติตัวเอง ฮะ อย่ามา บอกว่าคนอื่นจะหลงเลยดูว่าตัวเองหลงหรือเปล่า ฮะ จริงไหม การพ่นความไม่ดีให้คนอื่นเนี่ยมันเป็นบาปเป็นบัณฑิตตรงไหนอะ ฮะ สิ่งที่น่าเกลียดน่ากลัวที่สุดน่ะน่าสะอิดสะเอียนที่สุดน่ะก็คือ คนโง่คนพาลหลงตัวเองว่าเป็นยกตัวเองว่าเป็นบัณฑิตนี่แหละ ฮะ หลงเรียกว่าบัณฑิตสกปรก ฮะ บัณฑิตต้องสะอาด ฮะ สะอาดทั้งกายวาจาใจ ฮะใจเนี่ยสำคัญ นะ จะบอกให้การกระทำนี่มันอธิบายหลายๆอย่าง ฮะ ต้องมานะต้องมาฝึกตัวเองนะ ซึ่งวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์เนี่ยครับ เห็นไหม คนอ่ะมาฝึกมาหัดทั้งชีทั้งพระ300กว่าคนนะ ฮะ300กว่านะมั้งตอนนี้ ฮะ คนพวกนี้โง่มาไง ฮะ ด็อกเตอร์ยังมีอะไรอยู่ที่นี่การเรียนน่ะนะยังมาฝึกใหม่อะนะละออกมาใหม่ ฮะ พูดเลยนะ อย่างทนายอัศวินเนี่ยนิติบัณฑิตเกียรตินิยมอันดับหนึ่งเห็นไหมป.โทด้วย ฮะ เราต้องละทิ้งความรู้นะมาฝึกมาหัดอานาปานสติสมัย ฮะ ทนาย เนี่ยอย่างไอ้อีเนี่ยนั่งอยู่นะแม่ชีนะแล้วก็จบกฎหมายมา เพิ่งจบมาจบ นิติศาสตร์มาไหม ฮะ มันมีสารพัดนะบุคลากรวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ ฮะ มีนักธุรกิจมีหมอมี อาจารย์มีครูนะรวมศูนย์รวมอยู่ตรงนี้ ทหารตำรวจทนาย อัยการผู้พิพากษา เขาโง่ไงมารวมกันอยู่เนี่ย ฮะ มีหลวงตาเนี่ยเจ้าอาวาสเนี่ยจบป.4 ฮะ แล้วป.4 ยังมีปัญญานะ ส่งลูกเรียนจบปริญญาโทปริญญาเอกได้เหมือนกันนะ ฮะ ก็หาทรัพย์สมบัติ ได้มากมาย จะบอกให้ ตอนเป็นอยู่ทางโลกก็ ฮะ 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 ตอนไม่บวชก็เป็นเท่าแก่เว้ย ฮะจะบอกให้ สิ่งมนุษย์ควรมีกูมีหมดแหละกูไม่ได้เป็นรองใครหรอกถึงกูไม่รวยกูไม่เป็นหนี้ เนี่ยพูดตรงๆอย่างเงี้ย ไปสืบดูได้เลยไปขุดดู ฮะเดี๋ยวจะบอกด้วยเดี๋ยวจะพาไปด้วยมาอยากรู้อ่ะ ฮะ เนี่ยวันที่30 ธันวาเนี่ยจะกลับไปบ้านเกิดเนี่ยไปถามดูเลยไปตามไปสืบด้วยกันเนี่ย ว่าชีวิตพระองค์นี้ก่อนบวชเป็นไง ฮะ มาอวดดีกูมีบ้านเกือบ10 หลังอ่ะ ฮะ ซื้อเองด้วยเริ่มจากศูนย์ด้วยไม่ได้เอาสมบัติของพ่อแม่ป.4 นี่แหละ ทำงานบริษัทเนี่ยไปถามดูแล้วซอยน้ำรินเนี่ยบริษัทอินดี้ซัพพลาย ฮะ เนี่ยเป็นผู้บริหารด้วยเนี่ยป.4 เนี่ย จะบอกให้ บริษัทในเครือเนี่ย ทำไมเขาจึงจ้างกูอ่ะ พวกจบปริญญาเป็นลูกน้องกูทั้งนั้นแหละ พวกเรียนจบสูงๆเนี่ยป.4 นี่แหละ นะ จะบอกให้ ไม่ได้โง่นะที่มาบวชเนี่ยจะบอกให้ มาบวชเลยบวชเลยศรัทธา ฮะ ที่เห็นโทษเห็นภัยของตัวเอง ฮะ จะบอกให้ ฮะ จะมาหาเงินไง หลวงตาเคยพูดคำหนึ่งเรื่องพระเครื่องเนี่ย กูว่าในประเทศไทยกูมีเยอะที่สุดในประเทศไทยเลยล่ะพระเครื่องเนี่ย มีเป็นล้านล้านองค์ สมัยยังไม่บวชนะอยู่บ้านเนี่ย เนี่ยไปบริจาควัดละ 40,000 50,000 องค์อ่ะ เฉพาะเลี่ยมสแตนเลสเนี่ยกูว่าเนี่ยจนคน เลี่ยมผ้าสแตนเลสมันเลิกอาชีพนั้นเลยเลี่ยมให้กูอย่างเดียวเนี่ยบ้านหลังนั้นอย่างเดียว ฮะ จะบอกให้ เราก็ละทิ้งเอาไปบริจาคหมด นะ ทุกวันนี้มีว่ามาอยู่บ้านนะ แต่เราก็ไม่ได้สนตอนนั้นหรอกคือเราใฝ่ หาใฝ่ออกจาก กองทุกข์นี้ ฮะ สำหรับครอบครัวหลวงตานะไปสืบดูได้เลย หลวงตามีครอบครัวที่สมบูรณ์ ฮะภรรยาแสนดีประเสริฐ ครอบครัวดี ฮะ แล้วไม่เป็นหนี้ใครด้วย มีแต่คนเป็นหนี้ ลูกหนี้กูเยอะมันยืมตังค์กูเอาบ้านมาจำนองก็มีกูไม่เอาบ้านหรอกกูช่วยไปหมดแล้วกูไม่เคยถามเอาเลย ฮะ มันบอกให้มันไม่เคยเจอคนอย่างเงี้ยในโลกเนี้ยเจอแบบพระสิ้นคิดตั้งแต่เป็นโยมก็เหมือนกันจะบอกให้ เรื่องบริจาคเงินเนี่ยไม่เป็นรองใครอะเรื่องทานเนี่ย ถึงมีไม่มาก ไปสืบได้เลย ฮะ